อรุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นนอนมาดูคลิปผมเนี่ยนะครับวันนี้พบดิวในเช่นเคยนะครับผมในเกมทางด้านของ Slap อ่า Battle นะครับผมเป็น map ทาง Roblox map หนึ่งนะครับที่ว่ามีเทศกาล The Hunt นะครับที่ตอนนี้กำลังจัดอยู่คือ The Hunt นะครับเป็นเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองก็คือเราจะแบบมาล่าของล่าอวตารคุณผู้ชมซึ่งแบบนี้ก็ทำการมี The Hunt เองคุณผู้ชมก็ผมจะมาเล่นแบบนี้คุณผู้ชมดูได้แล้วผมก็ไม่เคย cast เด็กมารีวิวเล่นหนูๆคุณผู้ชมถามว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับถ้าเป็นแบบบอกคร่าวๆก็คือเอาง่ายวิธีเล่นง่ายเราเอามือของเราใช่ไหมครับ ไปลงต่อสู้คนอื่นเอาไปตบหน้าคนอื่นตบคนอื่นแล้วให้คนอื่นตบคุณผู้ชมแล้วก็ได้แต้มแล้วก็มาเปลี่ยนมือของเราเรื่อยๆเพื่อได้มือ skill ใหม่ๆคุณผู้ชมประมาณนั้นอืมนี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะส่วน The Hunt เกมนี้ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะอยู่ข้างบนนี้มั้งคุณผู้ชมนี่เก็บ candy ครบ สองพัน อันอืมเยอะอยู่ โดยที่ถามว่าถุงมือเราเลือกจากไหนคุณผู้ชมนี่เลือกจากนี้เลยนี่ จะมีพลังแต่ศูนย์ สิบอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ตามค่าแล้วก็มี skill บอกด้วยว่าอะไร ตอนนี้ผมใช้เป็นถุงมือนี่อยู่ snow หิมะทำให้ศัตรูเดินช้าลงคุณผู้ชมนี่ซึ่งมาค่านี่ทำจากไหนคุณผู้ชมเราก็ต้องแค่ไปสู้คุณผู้ชมไปเล่นกด enter to area นี่คุณผู้ชมแล้วเข้ามาใน area ครับแล้วก็ทำการฟาดฟันกับคนอื่นหรือว่าฟาดฟันต่อสู้เอ้ยอย่าตบกันเดี๋ยวมึงตบกันให้ฉันตบด้วยเดี๋ยวโอเคโอ้ตบไปสายฟ้าเลยขอตบหน่อยเพื่อนอ๋อเน็ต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 ตบหน่อยเออโอ้ผู้ชมนี่ไงพอตบเราจะได้แต้มหนึ่งอันคุณผู้ชมพอเราตบเราจะได้แต้มไม่โดนไม่โดนอ๋ออ๋อเน็ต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  my wifi my wifi โอ้โอ้โอเคคุณผู้ชมนี่ไง ก็คือ ตบเลยนี่ตบเลยนี่ผมปลดล็อกละ unlock fat อืมมี skill ไหมผมกดไม่รู้กด skill ไงอะโอ้ยอยาอยาอยามันเอ๊ะกระโดดสูงเหรอเออโดนตบไปโดนตบแล้ว slow ยังกระโดดมาริโอเลยกระโดดมาริโอโอ้ยโอ้ยโดนตบโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเขาสามารถเลยเนี่ยดึงไปตายกันนะ inventory ผมว่ามันน่าจะดึงเราไปแน่ๆเลยโอ้ยโดนตบโอ้ยโอ้ยตบโอ้โหสามแยกพิฆาตอะไรเลยคุณผู้ชมอืมตบ snow ไปแช่แข็งแช่แข็งโดนอืมโอ้ยโอ้ยตายตายเลยโอ้ตกเลยคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นนะครับครับแล้วก็วิธีหาหาตังหาแต้มนี้มาทำปลดล็อกมือคุณผู้ชมส่วนนี้เป็น game mode คุณผู้ชม kill stack game mode ต่างๆครับอันนี้แบบธรรมดาแบบอ่าอันนี้ area เฉพาะมั้งแล้วก็วัน no one shot go server ที่ไม่มี one shot เหรอไม่รู้ slap royal อะไรสักอย่างแต่ผมเรามาเล่นนี้คุณผู้ชมแล้วลูก candy หาจากไหนไหนสิกดแฟตกด E เพื่อเพิ่มเพื่อ teleport เนาะ teleporter ฮะคือยังไง Speed Force เหรอเดี๋ยวนะอ๋อ teleport คุณผู้ชม teleport ไปตามที่เราชี้ขอตบหน่อยเพื่อน ขอตบหน่อยเอ้ย teleport หลอดตบอีกดอกหนึ่งเออนี่มันจะวิธีการเล่นคร่าวๆอย่างนี้เลยโอ้ teleport อ้าวอ้าวไอ้นี่ teleport ผมตก map เธอเลยเบื่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ มันมัน warp ทีมัน teleport ไปข้างหน้าเหรอ ใช่ไหมผมเข้าใจก็คือมันถ้าหันไปฝั่งไหนมันก็ teleport ไปใช่ โอเคผู้ชมว่าเราหันไปทางไหนมันก็จะ teleport ไปฝั่งนั้น งั้นเราเปิด shift lock กันโอเค เฮ้ย come on bro come on อ๋อนี่ไงลูกอม candy เก็บนี้ผู้ชม ลูกอม candy เก็บเก็บจากใน map นี่แหละ เฮ้ย teleport อืม ตบ เอ้ย ไม่จริง teleport ไม่ทัน แล้วเสียงตายอย่างมีมผู้ชม เสียงตายอย่างมีมอะไรวีเอ้ย candy ขอเก็บ candy ก่อนได้ไหมเพื่อน โอเค โอเค หนึ่งอัน จากสองพันอัน โอ้โห อย่างนี้ยากเลย ผมว่าอย่างนี้ยาก อะไรอะยูโรทำไมถุงมือเขาแต่ละคนโหดจังเลยไม่จะสลับสลับไม่โดน teleport เออเออยูโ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 อผู้ชมยูโอน่ากลัวน่ากลัว อืมตบไป อย่านะ อย่านะ ตบหน้าไงได้นะ แล้วตบตายเองเลย และเลงเพลงเพลงมีมด้วย ผมปลดล็อกกันไปอะไรเนี่ยสามพันแปดสิบโอ้โหผู้ชม แล้วกว่าจะปลดล็อกได้ โอ้จะเชื่อผมกว่าจะปลดล็อกครบนี่คือตายก่อน อ่ะแล้วถ้าเป็นอันนี้อะไรอ่ะ เป็น area ไม่มีใครเข้าได้เป็นโหมดโหมดนี้ไม่มีใครเข้าได้ อ๋อโหมด defense ผู้ชมนี่ปากกว่าไม่เข้า เข้าใจอยู่ทำไม เอ้า มันโหมดด้านบนเหรอ เอ๊ะ มันเป็นด้านบนเหรอ ผมไม่รู้ คือคือลงมาอย่างนี้เราตายเลย เราลงมาไม่เลยตาย Slap Tournament Reward อ่าโอเค จอยก็ได้ จอยไป มีทัวร์นาเมนต์ด้วยเหรอ ตบ ตบทัวร์นาเมนต์ ตบทัวร์นาเมนต์ดูสิ ตบเลยจะได้อะไรแล้วสู้ข้างล่างด้วย ไหนดูสิ แล้วมือล่ะ where อ๋อ two one มาถุงมือธรรมดาคุณผู้ชม อืมเอ้ย อะไรเนี่ย เอาอุกกาบาตตกด้วย what the เอ้ยตบไป อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เอออุกกาบาตอุกกาบาตอ๋อกด E อ๋อกด group ability group ability นะผู้ชมกดตด อืม ตบ ตด ตด อืม โอ้ย อืม ไม่โดนด้วยผู้ชม แย่มาก แย่จัดอ่ะ โอ้ย แย่จัด แย่จัด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อย่านะ อย่านะไล่ไล่ผมไล่ต่อเลย อืมเอ้ยไม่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 ขอบสนามแล้วแย่แล้วแย่แล้ว ตูดไปก่อน กดไปก่อน โอเค อย่านะ อืม อย่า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 พ่อหนุ่ม อืมเฮ้ยผมรู้สึกว่าที่ผมผมรู้สึก position ผมไม่ค่อยดี เดี๋ยวละผมผมอยู่มุม มันมันเหมือนเหมือนสนามมันเข้ามาเรื่อยๆคุณผู้ชมสนามมันเข้ามาเรื่อยๆสนามมันบีบเข้ามาเรื่อยๆอืม เย้ เอ้ยมา ตก ตกตายเลย เบื่อไม่คุ้มเลย กลับไปเล่นปกติต่อ เรียบร้อยโหได้สลับไปโคตรเยอะพ่อหนุ่ม อืม โอ้ย double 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 slap double double slap คุณผู้ชม double ตบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตบไป ตบไปเอ้ย เอ้ยคุณผู้ชมผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะทำไปเล่นผมว่าไม่ค่อยดี ยกเว้นเราจะดอก อย่า อย่าได้คิดจะได้กินดิว เอ้ย เหลี่ยมเหรอ ไม่ไม่ตกอยู่ดี เบลอผู้ชม เบลอเดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงมือดีกว่ารู้สึกว่าถุงมือผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการใช้แฟลช ดูความสามารถดี อันนี้คืออะไรอ่ะ push ผลักบุย ลองใช้ push สิ มันตบไม่มี damage ด้วย ไม่มี skill มันตบโอ้โห อืมตบไป รออะไรเพื่อน ตบไป เอ้ยเอ้ย อย่านะอย่านะ ตบไปเออตบไปตบไป ฮึบอันนี้ ฮึบอืมโอ้ยโอ้ยคุณผู้ชม ฮึบโอ้โหโดนผมโดนตบ อืมเฮ้ยอย่าเฮ้ยไม่ตก สุดเจ๋งโอ้ไม่ตกไปด้วยกันเออตกไปด้วยกันไม่ตกเขาไม่ตก ผมตายคนเดียวแซดเลย อ่า ถ้าเราเป็นกด E อันนี้เป็น passive อ๋อเป็น passive คุณผู้ชมเป็น passive หรือยังมือ เอมิลเลอร์ มินิเหรอ double slap เออไป double slap คุณผู้ชมอะไรอะไรง่ายๆเลยเช่นสองมือ ฮะ ฮะอะไรเนี่ย มือของกระดูก เสียงเพลงน่ากลัวจริงคุณผู้ชมโอ้โหโอ้ยอะไรอะไรอยู่หลังผมอืมอะไรอยู่หลังผม อืมอะไรอยู่หลัง อ๋อเน็ตเน็ตอ๋อเน็ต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 ชายคนนี้หรือเน็ตผมผมไม่รู้เน็ตผมหรือเน็ตชายคนนี้ นี่เน็ตชายคนนั้น โอเคเอ้ยสองมือโหด สองมือโหดคุณผู้ชม ตบก่อนเลย อะไรนะเขาว่าไง Who can help me to get to go to Brazil ฮะ มีใครสามารถจะช่วยฉันไปพาไปบราซิลได้ไหม What the อะไรเนี่ยพ่อหนุ่มเอา ตบตบไม่เลี้ยง ตบไม่เลี้ยง ตบไม่เลี้ยง ตบไม่เลี้ยงผู้ชมตบไม่เลี้ยง Can you help me to go to Brazil? Hey ไปหวัน ไปหวันเลยคุณผู้ชม จะปลดล็อกได้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าแล้วไม่รู้สึกคนน้อยจังเลยหรือคน โอ้อะ เอ้าไอ้นี่เดินตบแล้วจากไปอะไรครับเนี่ย อ๋อเก็บ candy ไปเก็บ candy อยู่แล้วสองพันจนกว่าผมจะเกิดครบเพราะฉะนั้นผมยังไม่เก็บหรอกเอ๊ะอะไรอะไร ใครเปิดไฟดิสโก้แถวนี้ เฮ้ยสปริง ใครเปิดไฟดิสโก้แถวนี้ วัดแปลก แปลกเออเอออะไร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 อะ นี่มัน map แปลกไม่จม map คนมือแปลกแล้วยังมี skill แปลกๆอีก Inventory Glove โอ้ man โอ้ชีนี่ มานี่มานี่มานี่ อืม อ๋อมันได้ทีละสองคุณผู้ชมข้อดีของนี้คือมันมีสองมือมันได้เลยได้ทีละสอง ก็ดีก็ดี แต่ไม่มี skill เลยเลยโอ้ ไอ้นี่วิ่งเร็วจัง อืมอย่า เขาไม่เอาเหรอ เขาไม่สู้เหรอคุณผู้ชมเอาเขาไม่สู้เอา ฮะ อะไรอ่ะ ไปตีนโอ้ยโจโจตื้อดื้อดื้ออ๋อถึงมือเต่าของโจโจ้ภาคภาคภาคใส่ภาคห้าคุณผู้ชม โจโจ้ภาคห้า โจโจตึงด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 ึงตึงดึงดึงตึง ดึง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 ตึง ตึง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  แล้วจะออกไง อ๋อ to leave อ๋อคุณผู้ชมออกมาต่อยต่อโอเค อะไรครับเนี่ยโคตรมีมเลยคุณผู้ชม Can you hear me? อ่า No อ่าไอคือช่วยไม่ได้ดูไม่สามารถพาเองไปบราซิลได้เพื่อนเองจะไปยังไงก่อน เข้ามาในเต่าสิเป็นคนช่วยได้เออนั่นแหละ ไม่ใช่เต่ามันคือถุงมือ มันคือถุงมือเต่า very good อ้าวแล้วคนหายหมดเลยอ้าวเข้าไปไหนกันหมด อ้าวเฮ้ยอ้าว อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ I hear the spoken ได้ยินเสียง คิว พี โอเค บล็อกแห่งความตาย แล้วผมปลดล็อกอะไรเอ่ย สปริง passive blowing What the hell มีหมด อืมเอ้ย ตบไม่โดนอีก ไอ้นี่ อย่านะ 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 อ๋ออ๋อไปไหนละ เน็ตผมดีเกินคุณผู้ชม เอ้า ไม่มีใครอยากสู้กันเลย Hey what peace บรเอาทุกคนตายหมดเลย Who can you help me? Who can help me to go Brazil? I don't know. <laughs> Who can Bro is is great. What? โอเคเกมอะไรมันประมาณนี้ผู้ชมแล้วอะไรคือ no one shot go อ๋อ เพื่อนแล้วเนี่ยล่ะ game mode หนึ่งแสนสลับขึ้นไป อันนี้เพื่อนเพื่อนเบื่อ ก็ มาแปลกดีผู้ชมคลิปนี้มาเล่นเกมเก่าๆมาตบหน้าคนอื่นผู้ชมก็ คลิปคงมีวันนี้แหละ คลิปสั้นๆนะครับสบายๆดูหนุกๆนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับผมก็ใครอยากผมเล่นแบบอื่นเกมอื่นอะไรไงก็สามารถบอกได้ครับก็แบบที่แบบคุณผู้ชมคอมเมนต์แบบให้ผมเล่นก็ถ้าเล่นได้ผมก็จะเล่นนะครับถ้าเล่นไม่ได้ผมก็จะไปตอบนะครับว่าเออเล่นไม่ได้อาจจะทำหลังจากนั้นนะครับ อ่า ก็ใครชอบนี้ครับก็นั่นแหละฝากกดไลค์ด้วยฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you next time ไอวิดีโอครับผม.